ดวงตามีแววแจ่มใส เตือนจิตใจอยู่ทุกวัน ลืมตาหลับตาก็ฝัน เอาภาพนั้นมาแนบกาย ฉันมีเพียงภาพแต่ห่างเจ้าของเคียงข้างประคอง ฉันได้แต่มองลุ่มหลงภาพถ่าย เฝ้ากอดถนอมไม่ยอมแลงลาย ขอช่วยผ่อนคลายให้อุ่นใจ
โทษตัวเอง ต้องโทษตัวเองที่ทำผิด จนต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้ จะมีชีวิตยังไง เมื่อไม่มีใครตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไง อยู่ไปยังไง เมื่อไม่มีเธอ นี่คือการเดินทางสู่อันตราย สู่มหันตภัยเลวร้าย ชีวิตต่อไปยังไง ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร นี่คือการเดินทางสู่อันตราย สู่มหันตภัยเลวร้าย ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร โอ้ฉันจะมีลมหายใจ หายใจไปทำไม
ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะ แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใยที่เคยพึงพอใจบัดนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่า เธอยังไม่พออย่ามาหลอกลวงเป็นของ ตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดายที่ไม่เคยห่วงแหน
สำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศคนที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ ได้แก่ นางสาวอภิชยาสุวรรณโนค่ะ
ต่อไปนะครับ เด็กชายกิตมาศนามเกตครับ
และคนต่อมานะคะ นายนนททีกิตติละอองวงศ์ค่ะ
ต่อมาเป็นผู้หญิงนะครับ นางสาววีสุดาจริยา
สุดยอดแอบมาอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ และคนถัดมาค่ะ นางสาวกนกอ่อนรัตน
ยินดีด้วยนะครับ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น เพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงดำๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป หยุดได้ไหมสักที รักก็ ปล่อย กัน ไป